ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 29 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอบราร์ดี้แย้มเปลี่ยนเบอร์เสื้อก็ย้ายทีมได้เหมือนกันนะ โดยทางโดมินิโก บราร์ดี้กองหน้าตัวเก่งของซาซูโอโรเผยได้ว่าการเปลี่ยนหมายเลขเสื้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะอยู่กับทีมต่อไป โดยแข้งวัย 27 ปีรายนี้อยู่ค้าแข้งกับทางซาซูโอโรมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนเมื่อปี 2010 ก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2012 และก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญในแนวรุกของทีมตลอดช่วงเวลาเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดทางซีซั่นนี้นะฮะมีการเปิดเผยได้ว่าเจ้าตัวเปลี่ยนเบอร์เสื้อจากหมายเลข 25 มาใช้เบอร์ 10 แทนฟิลิป ยูริซิสที่ย้ายออกไป แต่เจ้าตัวนั้นก็ชี้ได้ว่าการเปลี่ยนหมายเลขเสื้อไม่ได้หมายความว่าจะย้ายออกจากทีมไม่ได้นะ ผมตัดสินใจเปลี่ยนเบอร์เสื้อจากนั้นก็ตลาดซื้อขายนักเตะเรามารอดูกันต่อไปบราร์ดี้ได้เผยกับทางสกายสปอร์ตอิตาเลีย สำหรับทางซาซูโอโรนั้นเพิ่งจะปล่อยตัวจานลูก้าสกามาก้าให้กับทางเวสต์แฮมในขณะที่โจวานนี่คาเนเวลลี่ประธานสโมสรได้เผยนะว่ากำลังเจรจากับทางนาโปลีเรื่องจาโคโมรัสปาโดรีอีกหนึ่งกองหน้าของทีมเพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ลาปอร์ต้าโอเคเก็บแฟรงกี้เล่นบาซ่าดีกว่าไปผีนะ โดยทางโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาเผยความคืบหน้ากรณีกองกลางเนื้อหอมแฟรงกี้เดยองว่าคงจะมีความสุขดีที่ Spotify คัมนูแต่นั้นหากไม่ได้ย้ายออกไปร่วมงานแมนยูตามกระแสข่าวทีมก็มีแผนใช้งานรองรับในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงที่เฝ้าอุตสาห์เทียวไล่เทียวคือมิดฟิลด์วัย 25 ปีรายนี้มาตั้งแต่เปิดตลาด 10 มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เกือบ 2 เดือนเต็มยอมทุกอย่างที่ค่าตัวที่บาร์ซ่าเรียกร้อง 75 ล้านยูโรก็แล้วไหนจะค่าเหนื่อยอีกปีละ 20 ล้านยูโรก็แล้วพร้อมการันตีบทบาทตัวจริงอีกต่างหากโบนัสผลงานและความสำเร็จอีกแบบจุกๆไปเลยแต่ก็ไม่สามารถโยกครอนใจแฟรงกี้ให้ย้ายมาที่แมนยูได้แถมล่าสุดคนระดับประธานสโมสรออกมาสำทับอีกนะว่าแข้งดัชคงจะเป็นสมาชิกในซีซั่น 2022 นี้อยู่แล้ว เขาต้องการอยู่ที่นี่ต่อไปและเราก็อยากจะให้หมอนั่นเล่นด้วยกันนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดลาปอร์ต้าคนนี้ก็ได้กล่าวในงานแถลงข่าวโดยแจ้งกับประเด็นดังกล่าวให้ชัดเจนทีมของเรามีขอบเขตค่าจ้างใหม่แล้วและผู้เล่นทั้งหมดก็ลงตัวกับเพดานนั้นเราพยายามทำให้ผู้เล่นกลุ่มนี้ทราบสถานการณ์ที่แท้จริงของสโมสร เราทราบว่าตนเองมีรายได้มากขึ้นกว่า 40% เราทั้งหมดนั้นต่างก็ทำมันอย่างกระตือรือร้นเราทำทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้เพื่อจะทำให้หมอนั่นอยู่ต่อไปและทางสโมสรเองก็หวังจะให้นักเตะทำทุกอย่างเพื่อร่วมงานกันต่อไปเช่นเดียวกัน ออกทรงนี้แมนยูคงจะแห้วเดยองตามระเบียบนะฮะถึงขั้นมีข่าวยื่น 51 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 42 ล้านปอนด์ขอซื้อเซอร์เก้เมเลโควิชซาวิชจากลาซิโอแทนแล้วในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ถ้าไม่ได้นะฮะก็เดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรได้มาอาจจะไม่ดีก็ได้ให้ขนาดนี้ยังไม่ยอมอีก เรามาดูข่าวจอมากันครับ ผีเชสโก้เริ่มมีมูลเหตุผลผอ.ฟุตบอลคุยเอเจนต์เองซะอย่างนั้น โดยสโมสรแมนยูดูดีมีความจริงจังที่จะคว้าตัวเบนจามินเชสโก้กองหน้าของทางเรดบูลซัลซ์บวกมาเป็นหอกใหม่ในตลาดซัมเมอร์ 2022 เพราะระดับบิ๊กอย่างทางผอ.ฟุตบอลจอห์นเมอร์ทัฟขยับตัวเองเลยนะ โดยการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าปีศาจแดงกำลังมองหากองหน้ารายใหม่เพื่อจะมาแทนที่จอมดราม่าคริสเตียโน โรนัลโดหนึ่งในนั้นมีหอกก้านยาววัย 19 ปีของซัลซ์บวกรวมอยู่ด้วยโดยความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนั้นมีมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะสื่อท้องถิ่นอ้างนะว่าเมอร์ทัฟนัดหารือเอลวิช บาซาโนวิชเอเจนต์นักเตะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อจะถามถึงความเป็นไปได้ในการซื้อขายในครั้งนี้ ทั้งนี้ที่ผ่านมา1สัปดาห์ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะเพราะแข้งสโลวีเนียยังติดสัญญาในถิ่นเรดบูลอารีนาถึงมิถุนายนปี 2026 เสริมราคาค่อนข้างจะแพงอีกทั้งต้องสะสางเคส CR7 ให้จบก่อนในครั้งนี้ ลำดับต่อไปคือติดตามผลงานหอกก้านยาวไปเรื่อยๆอย่างล่าสุดเพิ่งจะพังประตูชัยเกมอุ่นเครื่องปราบลิเวอร์พูล 1-0 หรือเกมอย่างเป็นทางการเล่นแล้ว 2 นัดทำไปถึง 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ดูแล้วจะมีมูลนะ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ในว่าเฟกเอเจนต์โรนัลโดเปิดฉากเจรจาสปอร์ติ้งนะ โดยสื่อผู้ดีรายงานข่าวสถานการณ์ล่าสุดของคริสเตียโน โรนัลโดหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการจะย้ายทีมล่าสุดตกเป็นข่าวกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าอีกครั้งแต่ยังห่างไกลจากการไปร่วมทัพในครั้งนี้ โดยทางดีอาร์เดนติกสื่อที่น่าเชื่อถือได้ของแดนผู้ดีรายงานข่าวบอกว่าจอชเมนเดสซูเปอร์เอเจนต์ของคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าชาวโปรตุเกสกำลังทำผลงานอย่างหนักเพื่อจะให้นักเตะในความดูแลในการย้ายออกจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้จนได้โดยล่าสุดได้มีการเจรจากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเก่าของดาวยิงจอมถล่มประตูรายนี้กันแล้ว โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าหัวหอกวัย 37 ปีรายนี้เตรียมกลับไปเล่นให้กับทางทีมเก่าของเขาในลีกบ้านเกิดแต่เจ้าตัวนั้นก็รีบมาออกมาโพสต์ตอบโต้ข่าวดังกล่าวว่าเป็นเพียงแค่ fake news เท่านั้นแต่หลังจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ของอย่างทางไบเยิร์นมิวนิกเชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดตกเป็นข่าวต่างออกมาปฏิเสธกันในการดึงตัวเขาไปร่วมทีมในครั้งนี้ทั้งหมดเลยนะ ทำให้ทางเลือกของ CR7 ดูจะลดน้อยลงไปขณะที่ความต้องการในการจะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังคงมีอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลงจึงได้มีการเจรจากับทางสโมสรแรกในอาชีพการค้าแข่งของเขาเพราะได้สิทธิ์ลงเล่นถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปจากการได้อันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานี้เอง อย่างไรก็ตามทีมแดงจากแดนฝอยทองยังไม่เชื่อมั่นนะว่าจะเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมากมายนักในการดึงซุปเปอร์สตาร์รายนี้เข้ามาร่วมทีมเพราะจะต้องหาเงินจ่ายค่าตัวและค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลขณะที่ทางบรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมกังวลนะว่าอายุที่มากขึ้นของกัปตันทีมชาติโปรตุเกสรายนี้จะส่งผลต่อแผนการเล่นที่ต้องการใช้การเคลื่อนที่ตลอดการแข่งขันแต่มองอีกมุมหนึ่งหากทีมได้ตัวไปร่วมทัพจะส่งผลต่อประโยชน์ทางการตลาดที่ดาวเตะรายนี้รู้จักกันทั่วโลกเลยนะ ทั้งนี้ทางโรนัลโดเองกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะให้ฟิตนะฮะก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แต่หลังจากพลาดในการเตรียมตัวในช่วงซัมเมอร์กับเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงทำให้จะไม่ได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมชุดใหญ่ที่จะพบกับทางแอตเลติโกมาดริดที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนี้แต่อาจจะได้ลงไปทับทีมชุดสำรองในเกมเจอกับทางราโยบาเยกาโนที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้แทนก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมดูแล้วนะฮะโรนัลโดของเรานั้นอาจจะไม่อยู่จริงๆด้วยยังไงงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าอนาคตของพี่แกจะจบที่ไหน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยอดคำหวานเลยนะสโมสรแห่งนี้มีใครบ้างคิดทิ้งโอกาสสำคัญในชีวิตในการค้าแข้งไป โดยการนี้ทางลิซันโดมาร์ติเนสปราการหลังป้ายแดงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชี้ชัดว่าปีศาจแดงเป็นสโมสรที่ใครๆก็จะมาเล่นด้วยพร้อมชูพรีเมียร์ลีกเป็นลีกฟุตบอลที่เจ๋งที่สุดในโลกทางนี้ทางแมนยูประกาศปิดดีลคว้าตัวมาร์ติเนสมาจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยค่าตัวอยู่ที่57ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,565 ล้านบาทโดยนักเตะจะจบประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 พร้อมกับมีออปชั่นขยายสัญญาต่ออีก1ปีผมมีความสุขมากจริงๆนะที่ได้มาอยู่ที่นี่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ซึ่งนักเตะชาวเจนน่าวัย 10 ปีรายนี้ได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมคิดว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ผมคิดว่าผู้เล่นทุกคนต่างก็อยากจะมาเล่นที่นี่เมื่อโอกาสมาถึงผมก็คว้ามันทันทีผมมีความสุขมากจริงๆที่ได้มาอยู่กับที่นี่นอกจากนี้มาร์ติเนสยังการันตีพรีเมียร์ลีกเป็นลีกลูกหนังที่เจ๋งที่สุดในโลกในเวลานี้ใช่แน่นอนอยู่แล้วครับผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกคือลีกที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงเล่นยากและใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายทุกเกมในลีกนี้ผมอยากดูหมดเลยผมบอกเลยนะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีกว่าครับสื่อเลี่ยนเผยป๊อกบ้าเตรียมพบผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจผ่าหัวเข่านะ โดยการที่ทางปอล ป็อกบากองกลางคนใหม่ของแมนยูเวนตุสเตรียมเข้ารับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในการรักษาอาการบาดเจ็บหัวเข่าครั้งล่าสุดของเขาซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการพลาดในการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปลายปี 2022 กับฝรั่งเศสก็เป็นได้ เดอะสตาร์วัย 29 ปีรายนี้เพิ่งจะย้ายมาเล่นกับทางจูเวนตุสเป็นครั้งที่ 2 ในแบบไม่มีค่าตัว อย่างไรก็ตามหลังการซ้อมกับทีมเมื่อสัปดาห์ก่อนในการเก็บตัวที่ลอสแองเจลิสก็ได้รับการบาดเจ็บที่หัวเข่าขวาอย่างรุนแรง และต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งเขาจะต้องเข้าพบกับทางผู้เชี่ยวชาญในการประเมินอาการบาดเจ็บในทางการรักษา และก็ระยะเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย เพื่อจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งรวมถึงการพูดคุยกับทีมแพทย์ของฝรั่งเศส ที่มีความรู้เรื่องนี้ก่อนตัดสินใจ โดยตามการรายงานจากทางลากาเซตาเดโรสปอร์ตระบุนะว่ามีการรักษา 2 แนวทางด้วยกันในการรักษาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของเขา โดยทางแรกคือการผ่าตัดเอาชิ้นส่วนนะฮะหมอนรองกระดูกที่เสียหายออกในส่วนนี้ทำให้ป๊อกบ้าต้องพักประมาณ 40-60 วัน อย่างไรก็ตามแนวทางการรักษานี้ปกติแล้วจะเหมาะกับผู้เล่นอายุน้อย ส่วนทางเลือกที่ 2 คือการเย็บแผลในส่วนที่มีอาการบาดเจ็บภายใน ซึ่งนั่นอาจจะต้องทำให้นักเตะพักยาวถึง 4 เดือนเป็นอย่างน้อย และนั่นอาจจะทำให้เขาพลาดในการเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 ช่วงปลายปีนี้ ทางนี้แนวทางการรักษาจะขึ้นอยู่กับขอบเขต และก็ตำแหน่งของการรักษาบาดเจ็บ โดยคาดกันว่าอาการบาดเจ็บนี้จะเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว นั่นทำให้เกิดอาการบาดเจ็บกับเขามาโดยตลอดในช่วง 2-3 ปีสุดท้ายของเขากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ